Siamsport Story วันนี้ขอเสนอ ชูเอา เฟลิกซ์ เบอร์ 1 คนต่อไปของโปรตุเกส ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แฟนบอลคงได้ยินชื่อของชูเอา เฟลิกซ์ ดาวรุ่งโปรตุเกสที่ทำแฮตทริกอย่างเหนือชั้นในเกมที่เบนฟิก้าเปิดบ้านกระหน่ำไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป 4-2 ในเกมยูโรปาลีกเลกแรก ทำให้เขาได้เป็นแข้งอายุน้อยที่สุดที่ทำแฮตทริกได้ในถ้วยรายการนี้ ด้วยอายุเพียง 19 ปีกับอีก 152 วัน และถึงแม้ทีมเหยี่ยวลิสบอนจะต้องตกรอบไปด้วยผลสกอร์รวม 2 นัด เจ้าหนูเฟลิกซ์ก็แจ้งเกิดไปแล้วแบบสวยงาม ตอกย้ำความเป็นดาวรุ่งที่มีข่าวกับยอดทีมอย่างลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วันนี้เราจึงจะมาเจาะประวัติของดาวรุ่งดวงใหม่ ที่ได้รับฉายาจากหลายสื่อท้องถิ่นว่าจะก้าวไปเป็นฮีโร่คนใหม่ของเมืองฝอยทอง แทนที่ของคริสเตียโนโรนัลโด ชูเอา เฟลิกซ์ เซเกราเกิดเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน ปี 1991 ในเมืองวิเซอู ประเทศโปรตุเกส ซึ่งก่อนที่จะมาเปิดตัวกับเบนฟิก้าแบบที่เราได้เห็นกันนั้น เขาก็เคยเป็นเด็กฝึกในรั้วของอริเบอร์ 1 อย่าง FC ปอร์โตมาก่อน และใช้เวลาอยู่ที่นั่นถึง 7 ปี แต่สุดท้ายก็โดนปล่อยออกจากทีมแบบไม่ใยดี ด้วยเหตุผลที่ว่าเขามีสรีระไม่เหมาะกับการเล่นฟุตบอล เฟลิกซ์ไม่ละทิ้งความพยายาม และเริ่มลงเล่นฟุตบอลอาชีพให้กับทีมสำรองของเบนฟิก้าในปี 2016 ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก และถือว่าเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่เปิดตัวกับทีม ก่อนฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมจะเป็นส่วนสำคัญในการพาทีมคว้าแชมป์ลีกเยาวชนของโปรตุเกสทำให้เขาถูกดันขึ้นมาในทีมชุดใหญ่ในอีก 2 ปีถัดมา นั่นเป็นการตอกหน้าปอร์โต้กลับแบบเต็มๆ ไอ้หนูเจ้าของหมายเลข 79 ตอบแทนความไว้วางใจของสโมสรด้วยผลงานที่น่าประทับใจ ด้วยการเป็นเพลย์เมคเกอร์ประจำทีม บวกกับการจบสกอร์ที่เฉียบคม โดยเฉพาะในเกมที่บุกไปถล่มคู่แข่งทีมสำคัญอย่าง Sporting Lisbon 4-2 และก็เป็นจุดเริ่มต้นของข่าวเชื่อมโยงกับทีมใหญ่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่จริงๆ แล้วสไตล์การเล่นของเฟลิกซ์เป็นอย่างไร มีหลายๆ ครั้งที่ฝีเท้าของเจ้าหนูเฟลิกซ์ถูกนำมาเปรียบเทียบกับริคาโด กาก้าขวัญใจในวัยเด็ก ที่มีความเฉียบคมทั้งการทำเกม จ่ายบอลและยิงประตู แถมยังเล่นในพื้นที่หลังกองหน้าได้ทุกตำแหน่ง แต่ต้องไม่ลืมว่าเบนฟิก้าคือหนึ่งในทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ และด้วยความที่ยังเด็ก ฟอร์มการเล่นของเฟลิกซ์ก็มีแกว่งไปบ้างในบางครั้ง จนทำให้เขาเสียโอกาสการลงสนามไปพักใหญ่ ทว่าชะตากลับพลิกผันอีกครั้ง เมื่อเบนฟิก้ามีการเปลี่ยนเฮดโค้ชคนใหม่ ซึ่งบรูโน่ ลาเก้นี่เองที่ยกบทบาทกองหน้าให้กับเฟลิกซ์ และมันก็เข้าทางเขาเอามากๆ เพราะว่าสิ่งที่เฟลิกซ์ถนัดที่สุดก็คือการพังประตู ซึ่งเขาทำไปได้แล้ว 17 ครั้งในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เขาต้องพัฒนาอย่างแน่นอน หากจะย้ายไปเล่นในลีกต่างแดนก็คือ การพัฒนาความแข็งแกร่งของร่างกาย ให้พร้อมสำหรับเกมการแข่งขันที่จะหนักหน่วงมากขึ้น กองหน้ารุ่นพี่ในทีมแฮร์ริส เซฟโรวิชยอมรับว่าชูเอา เฟลิกซ์เข้ามาแย่งซีนในแดนหน้าของเขาอย่างหมดจดในฤดูกาลนี้ ส่วนดาวซัลโวของลีกในปีก่อนอย่างโชนาสก็กล่าวว่าเฟลิกซ์เป็นดาวรุ่งพรสวรรค์สูง ที่พร้อมโชว์ skill ให้แฟนบอลได้เห็น ซึ่งไม่ใช่แค่แฟนบอลของเบนฟิก้าเท่านั้น แต่ทั่วทั้งยุโรปเลย และเขาเป็นเด็กที่มีคุณภาพ เยือกเย็นสุดๆ เวลาที่มีบอลอยู่กับเท้า ความเวอร์วังทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานั้นทำให้ทีมใหญ่ในยุโรปแทบทุกทีม ล็อกเป้าดาวโรจน์รายนี้กันตาเป็นมัน ซึ่งต้นสังกัดอย่างเบนฟิก้าก็ทราบดี และก็ตั้งค่าฉีกสัญญาไว้แล้วที่ 105 ล้านปอนด์ ฉะนั้นทีมไหนที่จะซื้อก็ต้องใจใหญ่สักหน่อย กับการเสี่ยงทุ่มเงินมหาศาลเพื่อดาวรุ่งที่มีอายุแค่ 19 ปี และนี่คือเรื่องราวชีวิตคร่าวๆ ของ wonderkid รายใหม่แห่งวงการชูเอา เฟลิกซ์ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ